มาดูคลิปน่ารักน่ารักของการเต้นของเด็กน้อยมาดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้คลิปสวยงามมาแล้วใช่ไหม
เออ จ้ะ
พี่ชอบเต้นไหม
ก็ถ้าหากว่ามึนแล้วอะ <laughs> หมายถึงว่าทานยาไปทานยาแก้ปวดไปแต่ก็อยากจะไปสังสรรค์นะ
อ๋อ เต้น
ก็เต้นให้มันแบบว่าร่างกายมัน alert
ใช่
จะได้อยู่กับเพื่อนๆได้
เข้าใจเข้าใจแต่อันนี้ก็คือเป็นเด็กน้อยที่ alert เหมือนกันแล้วก็เต้นน่ารักมากไปดูกันก่อนค่ะ
เออ ครับ ฮะ
ไอตัวหน้าเหรอ
เออ
ออกกี่โมงนะวันนี้
เก็บมืออิงฟ้าสั่ง
อันดับแรกเลยนะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณคุณชมพู่มากๆ
ทำไมคะ
ที่เอาภาพตอนเด็กๆมาให้พวกเราได้ชมกัน
ไอพี่หนูกำลังจะบอกเลย
ใช่เลยใช่ไหมนี่คุณตอนเด็กๆเลยนะผมมองเห็นเลยนะแน่ๆเลยอ่ะ
ทำไมพี่คิดตรงกับหนู
แล้วด้านข้างคุณอ่ะคือผมเอง
<laughs> จริงๆคุณพ่อคุณแม่จ๋าคุณผู้ชมจ๋า
ครับอย่างนี้แหละสนุก
ชมพู่เด็กๆเป็นอย่างนี้เลยคือเราเต้นเกินเบอร์แล้วหนูไม่ได้เต้นเน้นสวย
เออ
สมัยนั้นหนูเต้นอะไรรู้ป่ะ
เน้นฮา
ชูสีอะปาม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  อย่างนั้นเลย แนวฮา
เออ
ไม่ได้เน้นสวยเน้นฮาเป็นตัวหัวโจกของห้อง
เออ เนี่ยใช่เลยใช่เราตอนเด็กๆเลยอ่ะ
มีคอมเมนต์บอกว่าโอ้แล้วผู้ชายแอดแรงมาก
อ้าวไม่ได้สิ
คอมเมนต์บอกว่า
ต้องสู้ดิ
อีกหน่อยนะเป็นผู้นำเชียร์แน่นอนหรือว่าเป็นเด็กกิจกรรมแน่นอน
เอาแน่นอนแน่นอน
เฮ้ยแต่หนูชอบนะ
ครับ
บางทีเรียนก็ดีนะแต่ว่ามีเวลาทำกิจกรรมบ้างมันสามารถพัฒนาการไปได้หลายอย่างมากเข้าสัง่คมด้วยนะจ๊ะ 3 4ไม่ไหวแล้วหรอกระดูกเราอะ
ใช เออ เมื่อกี้ลอง
เป็นไง
ว่าจะลองขยับ
แล้วไง
ดังกลับ
<laughs> กินคอลลาเจนซะ